ในข้อสิบเจ็ดนะครับ เขาบอกว่า ผู้ใหญ่สิบห้าคนกับเด็กสิบแปดคนทำงานอย่างหนึ่งเสร็จในสี่วัน นะหน่วยของเวลาเป็นวันนะครับนะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์แบบที่หนึ่ง งั้นเราก็มาสมมุติความสามารถในการทำงานในหนึ่งหน่วยเวลาก็คือในหนึ่งวันก่อนนะครับนะ เราเราก็จะสมมุติให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยทำงานได้วันละ x หน่วย เด็กคนหนึ่งทำงานได้วันละ y หน่วยนะครับ โอเคแล้วก็ตรงตัวคำถามครับ ถามว่าผู้ใหญ่ยี่สิบเอ็ดกับเด็กยี่สิบสามคนจะทำเสร็จในกี่วันเราก็ตั้งเลย ให้เสร็จใน ดี วัน นะครับนะ ผู้ใหญ่ยี่สิบเอ็ดเด็กยี่สิบสามเนี่ยเสร็จใน ดี วัน นะครับ เอาเหตุการณ์ที่หนึ่งมาไล่ปริมาณงานรวมนะครับ ผู้ใหญ่สิบห้าคน ผู้ใหญ่หนึ่งคนทำงานได้วันละ x หน่วยเออสิบห้าคนก็ได้วันละ สิบห้า x เออเด็ก สิบแปดคนก็ได้งานวันละ สิบแปด y ช่วยกันก็เอางานมาบวกกันนะครับเขาบอกว่าเออสี่วันถึงจะเสร็จก็คูณสี่อืม แล้วก็ เหตุการณ์ที่สอง ผู้ใหญ่หกเด็กห้าจะเสร็จในสิบสองวันอันนี้ก็เอามาไล่งานรวมเหมือนกัน ผู้ใหญ่หกคนวันหนึ่งก็ได้งาน หก x เด็กห้าคนวันหนึ่งก็ได้งาน ห้า y ช่วยกันก็เอางานมาบวกกัน นะถือว่าเออ ก็คูณสิบสองเข้าไป งั้นเดี๋ยวจะต้องจับตรงนี้กับตรงนี้มาเท่ากันนะ เพราะว่าเป็นปริมาณงานรวมด้วยกันทั้งคู่ แล้วเราก็มาไล่ตรง ประโยคที่โจทย์ถามเนาะ ซึ่งเราสมมุติไว้ว่าจะเสร็จใน ดี วัน นะไล่ปริมาณงานรวมของมัน ผู้ใหญ่ยี่สิบเอ็ดคนหนึ่งวันก็ได้งาน ยี่สิบเอ็ด x เด็กยี่สิบสามคนหนึ่งวันก็ได้งาน ยี่สิบสาม y นะ นี่คืองานที่ได้ในวันเดียวเขาบอกว่าถ้าจะเสร็จเนี่ยเราสมมุติไว้ว่าใช้เวลา ดี วัน ใช่ไหมก็คูณ D เข้าไป นั้น step ต่อมาก็คือ เอาหนึ่งกับสองมาเท่ากันก่อนนะครับ สิบห้า สี่ หก สิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง แบบนี้ x เยอะกว่าใช่ป่ะเราจึงเลือกเอาแบบที่ x เยอะกว่าไว้ทางด้านซ้ายก็คือเอาสองสมการสองไว้ทางด้านซ้าย สมการหนึ่งไว้ทางด้านขวา บางคนอาจจะเอาแม่สี่ตัดก่อนนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ ตรงนี้ก็จะไม่มีตัวคูณละสี่ สาม สิบสองอันนี้ก็จะมีสามเป็นตัวคูณเข้าไปข้างใน นะหรือไม่ตัดคูณเลยก็ได้ นี่คูณเลย เจ็ดสิบสอง x บวกสิบสอง ห้า หกสิบก็หกสิบ y สิบห้า สี่ หกสิบก็หกสิบ x บวกสิบแปด สี่ เจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสอง y ดังนั้นพวก x ย้ายมาฝั่งนี้ เจ็ดสิบสอง x ย้าย หกสิบ x มาเป็นลบ หกสิบ x ฝั่งนี้เป็นพวก y เจ็ดสิบสอง y นะครับ ย้าย บวก หกสิบ y มาเป็นลบ หกสิบ y ตรงนี้ก็จะได้ สิบสอง x นะครับเท่ากับ สิบสอง y เอาสิบสองหาร จึงได้ x เท่ากับ y เลย นะ แปลว่า ผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยทำงานได้วันละเท่าๆกัน เพราะ x คืองานที่ผู้ใหญ่หนึ่งคนทำได้ในเวลาหนึ่งวัน y คืองานที่เด็กหนึ่งคนทำได้ในเวลาหนึ่งวันตอนนี้มันเท่ากัน แสดงว่างานเนี้ยผู้ใหญ่ไม่ได้เปรียบเด็กเลย โอเคไหมครับเออผู้ใหญ่กับเด็กทำงานได้เวลาเท่าๆกันนะครับ x เท่ากับ y นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือสมการเปลี่ยนรูปของเรานะครับ ได้มาจากการ เอาสิบสองหาร ทั้งสองข้าง จะได้ x เท่ากับ y ทีนี้เราก็จับเอาสมการที่สามเนี่ยไปเท่ากับหนึ่งหรือสองก็ได้จับเอาไอ้อันที่ โจทย์ถามเนี่ยเนาะเนี่ยอันนี้นะตัวดีเลยนะ สมการที่ติดตัวดีนะนะ เอาจะเอาสามเท่ากับสองหรือเอาสามเท่ากับหนึ่งก็ได้สักอย่างหนึ่ง อ่าสามเท่ากับหนึ่งแล้วกันเนาะ d คูณด้วย ยี่สิบเอ็ด x บวก ยี่สิบสาม y หนึ่งก็คือสี่คูณด้วย สิบห้า x บวก สิบแปด y แล้วก็ทำการแทนที่ x ด้วย y ลงไป แทน x เท่ากับ y ตัว x จะโดนแทนที่ด้วย ตัว x เนี่ยนะครับ จะโดนแทนที่ด้วย y นะครับ ตัวแปรจากที่เป็น x กับ y ก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็นชนิด y อย่างเดียวนะครับ x แทนที่ด้วย y ตอนนี้ x กับ y มันเท่ากัน สิบห้า x แทนที่ x ด้วย y ยี่สิบเอ็ด y บวก ยี่สิบสาม y ก็ สี่สิบสี่ y สิบห้า y บวก สิบแปด y ก็ สามสิบสาม y ย้ายข้างให้เหลือแต่ตัว d นั้นก็ต้องย้ายชุดนี้ นะข้ามฝั่งไปเป็นตัวหารนะครับ
สามวัน
ย้ายมาเป็นตัวหารนะครับอ่าละโอเคตัดทอนเนาะ y ตัด y นะครับ สี่ตัดสี่สิบสี่ ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด สาม สามสิบสามจึงได้ d เท่ากับสาม เท่ากับว่าใช้เวลาสามวัน เพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่ยี่สิบเอ็ดเด็กยี่สิบสามจะใช้เวลาสามวัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะดูอีกวิธีหนึ่งนะครับนะข้อนี้สามารถใช้วิธีที่สองได้ นะมองเหมือนเป็นทีม A ทีม B อะไรเงี้ยครับ